สมาชิกวุฒิสภาทุกๆท่าน ดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลได้มาตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของท่านเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามจากท่านวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณที่ท่านเองได้มีความเป็นห่วงต่อสถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคเหนือที่เกิดขึ้น ตามการรับรู้จากทั้งทางภาครัฐที่กระจายข้อมูลเตือนภัยส่งข่าวถึงพี่น้องประชาชน หรือแม้แต่ทางสื่อมวลชนที่ได้ช่วยกันระดมกำลังลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะให้พวกเราที่อยู่ในต่างพื้นที่ได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ประสบอยู่ในขณะนี้ ในส่วนของรัฐบาลค่ะพวกเราไม่เคยนิ่งนอนใจ และพวกเราก็รู้ว่าความเดือดร้อนทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนนั่นคือหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องรีบดำเนินการให้สถานการณ์นั้นกลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด เราทราบข่าวในเรื่องของฝนมาพายุมามรสุมมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นจากในประเทศเพื่อนบ้านหรือแม้แต่ฝนที่ตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือของไทย และเราก็ได้ดำเนินการทุกๆช่องทางค่ะในการที่จะเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ แต่ก็นั่นแหละค่ะจากภาพที่เราเห็นน้ำมาเร็วมาแรงแล้วก็มาเป็นจำนวนมากจริงๆแต่ก็นั่นไม่สามารถที่จะทำให้เราได้ท้อถอยได้นะคะเรายังคงเตรียมการแล้วก็ซักซ้อมถึงความพร้อมในพื้นที่โดยรอบแล้วก็พื้นที่ที่น้ำจะไปถึงในช่องทางต่างๆอย่างเช่นเมื่อวันศุกร์ที่แล้วค่ะที่ผ่านมาทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ไปที่ด่านแม่สอดที่เราจะได้เห็นภาพว่ามีความเสียหายเป็นจำนวนมาก แล้วก็ที่อย่างท่านวุฒิพงษ์ได้กังวลใจค่ะสภาพโคลนที่มีความหนา แค่บนถนนที่ทำการชะล้างแล้วนะคะยังสูงถึงประมาณหนึ่งฟุตค่ะพวกเราได้ลุยโคลนกันเข้าไปนะคะท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกทุกๆกระทรวงทุกๆภารกิจที่ได้รวบรวมในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น ในวันนั้นน้ำยังมีปริมาณที่มากที่สูงแล้วก็แรงอยู่พอสมควร พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่รายรอบ มีกำลังใจที่ดีค่ะเมื่อได้เห็นการทำงานของทางภาครัฐที่ได้เดินทางเข้าไป ต่างเข้ามาโผกอดนะคะแล้วก็มีการส่งมอบกำลังใจให้กันแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนว่า เราจะไม่ทิ้งพวกเขาแน่นอน ในเรื่องของการเยียวยาการชะล้างโคลนในขณะนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการโดยเร่งด่วน ไม่ได้เป็นหน้าที่ของคนใดคนหนึ่งกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆหน่วยงานทุกๆกระทรวงที่มีเครื่องมือเครื่องไม้ที่มีสัมภกำลังให้ได้ลงไปช่วยเหลือกันค่ะ ดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่นในส่วนของกระทรวงกลาโหมโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยนะคะท่านเองก็ได้มีการสั่งการกองทัพนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคสามรวมถึงหลายๆหน่วยงานที่ ให้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะฉะนั้นเราจะเห็นภาพชัดเจนมากว่าทหารนะคะทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำต่างเอาเครื่องมือที่มีอยู่นั้นลงไปช่วยเหลือกัน มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่นะคะที่จะให้พวกเขาได้เห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่บนชั้นสองนะคะหรือว่าที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกมาได้เราก็มีการลำเลียงเครื่องมือนะคะไปถึงบ้านผู้เกิดเหตุแล้วก็มีการขนย้ายไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางเด็กเล็กนะคะ ออกมาจากพื้นที่เกิดเหตุโดยปลอดภัย การทำความสะอาดค่ะดิฉันต้องเรียนเลยว่าครั้งเดียวไม่เพียงพอ ไม่ใช่ลงไปเสร็จแล้วถอนกำลังออกจะทำให้พี่น้องประชาชนพอใจได้ไม่ใช่ค่ะเรายังมีการตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะเพราะว่าถ้าภาพที่เราเห็นเนี่ยท่านวุฒิสมาชิกจะเห็นเลยว่า สูงเต็มชั้นหนึ่งของบ้านนะคะสูงทับบันไดเหลือแต่ชั้นสองฉะนั้นครั้งเดียวไม่เพียงพอจริงๆจะต้องมีการลงไปดูแลนะคะแล้วก็ช่วยจน เสร็จสิ้นสมบูรณ์ทางกองกำลังถึงจะถอนกลับมาถ้าพี่น้องประชาชนบ้านใดนะคะที่มีกำลังเพียงพอช่วยเหลือตนเองได้ เราก็จะดำเนินการช่วยเหลือท่านอื่นต่อไป แต่ถ้าบ้านใดที่ยังติดขัดในเรื่องของกำลังคนในเรื่องของสมาชิกในบ้านไม่เพียงพอสามารถร้องขอมาทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ทันทีหรือแม้แต่ทางรัฐบาลที่มีช่องทางฮอตไลน์ต่างๆในการที่จะให้ส่งข้อมูลและข่าวสารอย่างดิฉันเองที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้นะคะก็ได้รับการติดต่อจากทางหน่วยกู้ภัยที่ลงไปในพื้นที่เหมือนกันว่ายังขาดเครื่องมือตรงจุดนี้จุดนี้นะคะแล้วก็มีการทำงานแบบยืดหยุ่นว่าดิฉันเองก็ได้รับเรื่องมาแล้วก็ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ได้ลงไปช่วยเหลือและดำเนินการต่อนี่คือการทำงานปรับที่ความเหมาะสมแล้วก็ความรวดเร็วนะคะให้พี่น้องประชาชนได้ดูแลได้รับการดูแลถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างทางภาครัฐเอกชนจิตอาสาแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่ลงไปในพื้นที่ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ท่านอนุทินชาญวีรกูลค่ะได้ลงไปในพื้นที่หนองคายเพราะว่าน้ำจะไปทำร่องทางแม่น้ำโขงนะคะพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามริมน้ำโขงเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากน้ำที่เอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาท่านก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของถุงยังชีพนะคะมีการไปเที่ยวไปเยี่ยมที่ศูนย์อพยพที่พี่น้องประชาชนได้พักพิงอยู่มีการนำ อาหารเครื่องดื่มเครื่องผลิตน้ำประปานะคะลงไปด้วยแล้วก็ได้มีการดำริถึงในเรื่องของป้องกัน ในเรื่องของโจรขโมยนะคะที่ในขณะนี้พี่น้องประชาชนที่ไม่กล้าย้ายออกจากบ้านเนี่ยเพราะว่าเป็นห่วงในเรื่องของทรัพย์สินก็มีฉะนั้นเราก็ได้นำเจ้าหน้าที่ที่คอยลาดตระเวนนะคะลงไปดูแลความปลอดภัยทั้งในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนเราต้องการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าในวันนี้ขอให้ท่านได้รักษาชีวิตของท่านไว้และในส่วนเรื่องของการเยียวยาการฟื้นฟูการซ่อมแซมบ้านเรือนต่างๆรัฐจะช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ท่านได้กล่าวถึงนะคะเบี้ยเลี้ยงของเจ้าหน้าที่ต้องออกให้ทันเหตุการณ์ในวันนี้ทุกคนลงไปแบบไม่ได้คิดถึงเลยว่าจะได้รับอะไรตอบแทนมาบ้างแต่ขอให้ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันขอให้ช่วยเหลือชีวิตชาวบ้านแต่ก็ได้เป็นหน้าที่ของทางภาครัฐค่ะที่เราจะต้องไม่ละเลยและเราก็ต้องสนับสนุนในเรื่องของขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่หน้างานอย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่ทางอาสาสมัครนะคะที่เราต้องขอแสดงความเสียใจที่ได้ลงไปช่วยพี่น้องประชาชนและในช่วงระหว่างการเดินทางกลับในพื้นที่พักเนี่ย ประสบอุบัติเหตุนะคะเราก็ได้รับรู้และเราก็รู้ว่าเขาคือผู้เสียสละและเราก็จะต้องมีการให้ขวัญและกำลังใจของเขากับครอบครัวของเขาให้ดีขึ้นในสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นรัฐบาลรับทราบนะคะแล้วก็เจนก็คิดว่า คือสิ่งที่ทุกคนนั้นคิดแล้วก็อยากที่ให้รัฐบาลได้ลงมือทำด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าโทรศัพท์ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อวานที่เราได้ประชุมกันที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะที่ปภที่เป็น ผู้ที่มีภารกิจในการดูแลสิ่งสาธารณูปโภคเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยก็มีการ ตั้งโจทย์ไว้นะคะว่าขอให้ไปดูในเรื่องของการแบ่งเบาภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนถ้าเป็นไปได้ไม่จำกัดในเรื่องของข้อระเบียบหรือ ข้อบังคับใดๆเนี่ยก็ขอให้ ลด จนไม่ต้องจ่ายเลยในช่วงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อที่จะเป็นการแบ่งเบาให้กับเขาให้ได้มากที่สุด แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนต่อไปก็จะมีการนำเข้าครม.เพื่อที่จะขอความเห็นชอบเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเราต้องคำนึงถึงในเรื่องระเบียบข้อบังคับต่างๆให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่ถูกต้องด้วย ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยนะคะที่ท่านเองเอ่ออยากที่จะได้รับทราบเป็นทางการดิฉันเองได้รับทราบว่าในวันนี้นะคะการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและผลกระทบจากภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในระยะแรกจะใช้จ่ายจากเงินงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ที่ มีอยู่จำนวนหนึ่งนะคะทุกๆจังหวัดค่ะใช้เวลาในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ที่ยี่สิบล้านบาทนะคะเรามีในส่วนนี้ที่จะให้ทางท่านผู้ว่าราชการได้ดำเนินการร่วมกันแต่ถ้าหากว่าไม่เพียงพอหรือเกินขีดความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะจังหวัดจะสามารถ จ่ายเงินทดรองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลังได้เลยซึ่งเป็นเรื่องว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็เป็นการสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกๆจังหวัดนะคะโดยที่ที่ฉันกล่าวไปในวงเงินขั้นต้นซึ่งในเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะเรา ได้รับทราบว่าทางกรมบัญชีกลางได้อนุมัติให้จังหวัดที่ประสบภัยในภาคเหนือแล้วเพิ่มขึ้นเป็นจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะก็ถือว่าเป็นการทำงานที่รวดเร็วแล้วก็ไม่มีการกระจุกตัวอยู่แค่ส่วนกลางเท่านั้นแต่เรามีการกระจายอำนาจให้หน้างานนั้นสามารถที่จะตัดสินใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยเร็วที่สุดค่ะ ในส่วนที่ดิฉันจะกล่าวต่อไปนี้นะคะก็คือทางท่านนายกรัฐมนตรีค่ะท่านเองไม่นิ่งนอนใจนะคะท่านได้ตั้งศูนย์ที่เอ่อเรียกว่าเป็นศูนย์บัญชาการนะคะซึ่งจะมีการประชุมกันในบ่ายวันนี้ด้วยก็จะมีการนำรวมกำลังของทางท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกๆกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะได้ร่วมกันทำงานแล้วก็เมื่อวานนี้เองค่ะที่ฉันได้กล่าวไปว่ามีการ ตั้งศูนย์กองอำนวยการนะคะแล้วก็ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ปภ.แล้วก็จะทำให้การรับรู้ข้อมูลนะคะการส่งต่อข้อมูลการสื่อสารต่างๆนั้นเป็นไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็มีเอกภาพเป็นในทิศทางเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยต่างๆลงไปในพื้นที่เป็นจำนวนมากเราอาจจะเห็นถึงความชุลมุนวุ่นวายนะคะแต่นั่นก็คือจิตใจนั่นก็คือความเสียสละของทุกๆหน่วยงานที่พร้อมจะเข้ามาช่วยเหลือจริงๆใครทำอะไรได้ทำก่อนเลยใครช่วยเหลือตรงไหนได้ช่วยเหลือก่อนเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นค่านิยมที่ดีของประเทศไทยของเราที่มีสืบต่อกันมาทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติเราก็จะได้เห็นถึงการรวมเนื้อนะคะรวมใจร่วมกันทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมกันอยู่เสมอ ใน ส่วนต่อไปนะคะที่ดิฉันจะขออนุญาตทางท่านประธานได้นำเสนอ PowerPoint นะคะเป็นสองฉบับเท่านั้นค่ะสองแผ่นด้วยกันที่จะเป็นการรวบรวมแล้วก็สรุปถึงการสั่งการของทางท่านนายกรัฐมนตรีนะคะผ่านไปทางกระทรวงต่างๆที่อยู่ในกำกับให้ได้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ เชิญ PowerPoint ขึ้นได้ค่ะ ค่ะในส่วนแรกนี้นะคะอย่างที่เราได้รับทราบกันว่าน้ำนะคะที่มาเป็นจำนวนมากนั้น ส่วนหนึ่งมาจากทางต่างประเทศด้วยนะคะ เราก็มีแผนค่ะในการที่จะเร่งเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกันเช่นในเรื่องของประเทศเมียนมานะคะแน่นอนเราต้องทำงานร่วมกันแล้วก็เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนในวันที่ดิฉันได้เดินทางลงไปที่ทางด่านแม่สายเราศูนย์พักพิงชั่วคราวของเราเนี่ยค่ะก็ได้มีการช่วยเหลือพี่น้องชาวพม่าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะให้เขา ได้รับการดูแลบางท่านยังตั้งครรภ์อยู่นะคะก็ลงไปให้กำลังใจแล้วเราให้เขารู้ว่าอยู่ตรงนี้คือพื้นที่ปลอดภัยตามหลักสิทธิมนุษยธรรมที่เราควรจะมีนะคะการที่เราจะต้องขยายพื้นที่รับน้ำนะคะระหว่างสองประเทศด้วยกันเพราะว่าในสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทั่วโลกค่ะมันไม่ใช่อยู่ที่ประเทศเราอย่างเดียวตอนนี้แผ่ขยายไปทุกๆด้านแล้วผลกระทบก็กลับมาสู่พี่น้องประชาชนเราจึงต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือในส่วนนี้ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทยนะคะก็จะร่วมกันทำงานการเร่งหามาตรการนะคะในการพิสูจน์สัญชาติแก่ผู้ที่ประสบภัยในขณะนี้ค่ะเพื่อที่จะให้ได้รับเงินเยียวยาอย่างทั่วถึงการเร่งซ่อมแซมสะพานที่ขาดและชำรุดนะคะซึ่งทางคมนาคมก็ได้ลงไปฉีดน้ำนะคะ ซ่อมสะพานแล้วก็ดูในเรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชนให้สามารถติดต่อแล้วก็เดินทางได้อย่างปลอดภัยด้วยการควบคุมราคาสินค้าที่จำเป็นนะคะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนรวมถึงต้องสอดส่องตรวจตาไม่ให้มีการขึ้นราคาฉวยโอกาสในขณะที่พี่น้องประชาชนประสบภัยในขณะนี้โดยกระทรวงพาณิชย์การหามาตรการที่เร่งด่วนเพื่อเตือนภัยแก่พี่น้องประชาชนหรือ เอส เอ็ม เอส Alert นะคะต้องมีประสิทธิภาพซึ่งวันนี้เราก็ได้มีความคืบหน้าหลังจากที่งบประมาณปีหกแปดนะคะเพิ่งผ่านสภาไปเราก็จะสามารถใช้งบประมาณแล้วก็ผลักดันให้ระบบนี้ใช้ได้จริงทันทีค่ะ การให้ทุกคนนั้นได้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนอย่างที่ทางท่านวุฒิสมาชิกนะคะได้มีความเป็นห่วงซึ่งแน่นอนเราทุกคนได้ช่วยเหลือกันแล้วก็คำนึงถึงปัญหาในส่วนนี้ด้วยค่ะ และการใช้แอปทางรัฐนะคะให้ลงทะเบียนรับสิทธิเยียวยาเพื่อพี่น้องประชาชน สะดวกนะคะในการที่จะใช้มือถือของท่านนั้นติดต่อกับทางภาครัฐได้เลยอย่างที่เราเคยได้นำเสนอค่ะแอปทางรัฐไม่ใช่เพียงเฉพาะในเรื่องของนโยบาย Digital Wallet เท่านั้นแต่เราต้องการที่จะให้แอปทางรัฐนั้นเป็นที่รวบรวมข้อมูลพื้นฐานของพี่น้องประชาชนในกรณียกตัวอย่างเช่นเกิดภัยพิบัติเช่นนี้ค่ะเราสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันโดยมีฐานข้อมูลจากทางรัฐนี้ให้พี่น้องประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างทันทีแล้วก็ลดขั้นตอนต่างๆที่เป็นอุปสรรคในการที่จะต้องมาตรวจสอบสิทธิ์นะคะในการที่ต้องหาหลักฐานในการจะต้องไปตรวจสมาชิกในบ้านมีจริงตามที่ขอมาไหมสิ่งเหล่านี้จะมีเป็นฐานข้อมูลให้ทางภาครัฐได้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นค่ะ การอพยพพี่น้องประชาชนและสัตว์เลี้ยงนะคะมีการสนับสนุนอาหารน้ำดื่มรวมถึงอาหารสัตว์นะคะซึ่งเป็นหน้าที่ที่ทำงานร่วมกันโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะการดูแลความเป็นอยู่ในศูนย์อพยพการดูแลเรื่องยารักษาโรคนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปเตรียมความพร้อมในศูนย์พักพิงแล้วก็ในพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้วรวมถึงการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ที่น้ำกำลังจะไปถึงด้วยค่ะ การดำเนินการนะคะเกี่ยวกับการเตือนภัยในพื้นที่สูงนะคะที่อยู่บนเขาบนดอยต่างๆซึ่งในทางนี้ทางกรมทรัพยากรธรณีนะคะก็ได้มีความพร้อมที่จะรับมือในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเร่งตรวจสอบเร่งปรับปรุงการเสริมความเข้มแข็งในเชิงคันกั้นน้ำและระบบระบายน้ำนะคะก็กระทรวงเกษตรสหกรณ์นะคะแล้วก็กระทรวงมหาดมหาดไทยจะได้ทำงานร่วมกันการตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเป็น เจ้าภาพที่โดยหลักซึ่งจากการที่ฉันได้ไปเยี่ยมชมศูนย์พักพิงชั่วคราวค่ะในขณะนี้น้ำอาหารนะคะมีอย่างทั่วถึงแล้วก็เพียงพอกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในศูนย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเรายังคาดการสถานการณ์ว่าน้ำยังคงมีต่อเนื่องนะคะในช่วงสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์นี้ฉะนั้นการช่วยเหลือสามารถที่จะลำเลียงไปได้นะคะโดยตลอด การที่จะใช้งบกลางนะคะในการดูแลพี่น้องประชาชนจะต้องเป็นไปด้วยความรวดเร็วซึ่งดิฉันมั่นใจว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาเองนะคะพี่น้องประชาชนเองนั้นต่างอยากที่จะเห็นจุดนี้ว่าเราจะต้องลดข้อจำกัดที่เป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้หมดไปนะคะการแก้ไขปัญหาน้ำในระยะยาวที่เราถือว่าเป็นวาระแห่งชาติค่ะเราตั้งใจที่จะทำมาหลายปีก่อนหน้านี้แล้วเราไม่อยากที่จะได้ถูกการพูดถึงว่าทำไมเดี๋ยวก็น้ำท่วมทำไมเดี๋ยวก็น้ำแล้งสลับกันอยู่อย่างนี้ดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยประสบปัญหาเรื่องนี้เช่นเดียวกันฉะนั้นวันนี้เราได้มาร่วมกันทำงานเราได้มาเริ่มก้าวเริ่มนับหนึ่งด้วยกันอีกครั้งโดยการนำผลการศึกษาในอดีตการนำปัญหาที่เคยเกิดขึ้นนั้นมา ทำงานแบบบูรณาการแล้วก็ทำให้งานของเรานั้นสามารถสำเร็จขึ้นได้โดยเร็วดิฉันมั่นใจว่าเราจะได้รับความร่วมมือจากทุกๆหน่วยงานแล้วก็ทุกๆภาคส่วน อย่างดี เดี๋ยวนี้ดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทางท่านสมาชิกวุฒิสภาที่มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็อยากที่จะ